สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้า เฮามา วันนี้ค่อยจะมาสุ่ม สุ่มอีกแล้ว สุ่มเห็นไหมนี่ ร้อยเจ็ดสิบใบ เฮ้ย เปิดกุของมา เปิดกุของดองไม่มีอะไรเลย มันต้องได้หิน มันต้องได้หินปลุกตื่น แล้วก็เศษอันนั้น เศษไอ เศษฮีโร่อันหนึ่ง ใครสิได้ ไปบอสนไปสิบรอบ หมัดจิงโจ้จิงโจ้ ไป ชุบข้ามไป จุบจุบจุบโอ้ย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 ไปอีก ไปเรื่อยๆครั้งที่สอง ครั้งที่สองใช้ธรรมะกระโดดกดข้ามไปตุ้มโอ้ สองโอ้มองสองตัว โอ้โห ไปอีกเนี่ย มาเลยทีนี้ ทางนี้แหละ มาตุ้ม เอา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 ยังยังยังไม่มา ครั้งที่ห้าครั้งที่ สี่ ไป หินปลุกตื่นลงมาตุ้ม เฮ้ยมีแววว่ะมีแววว่ะ มีแววเกลือ เกลือแน่นอนเลย ไปชุบ หินปลุกตื่น โอ้โห หางที่หกสิบ โช หินปลุกตื่นโอ้โหได้แทง เฮ้ยขามีแล้ว มาเถอะหินปลุกตื่นข้านะขอสักใบเถอะ ขอสักลูก ครั้งที่เจ็ดสิบ ตูม ชิว โอ้โห ม่วงมาเลย ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ไว้ก็ไม่เลว คอมบุ infinity ครั้งที่แปดสิบ ครั้งนี้หินพัฒนาจะมาแล้ว หินพัฒนาหินพัฒนาพร้อมเซต แน่นอนเลยนั่นไงหินพัฒนา มาขอหินปลุกตื่นมาก่อนเลย หินปลุกตื่นลงมาหินปลุกตื่นโชว์ มีมีโหลดมีโหลดหินปลุกตื่น โชว์เรียบร้อยครั้งที่ ที่หนึ่งร้อย ไป ตูม ชิวโอ้โหสีม่วงมาเลย สีม่วงมาสอง รอบหน้านี่ต้องมาแล้วแหละ เคลื่อนไหวก่อนเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบโกลเด้นบอล ก็ ฉันคำเอาสมายแมน สมายแมน ไปเลยสี โอ้โห ไปเลย โชโช ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขอเถอะขอเถอะหินปลุกตื่นนะหินปลุกตื่นจงมา โอ้โห ยังไม่มาอีกไปครั้งที่ร้อยสามสิบ หินปลุกตื่นหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นแห่งท็อปมาสเตอร์ โอ้โห ครั้งที่ร้อย สามสิบ ร้อยสี่สิบมาเลย ไอ้ ได้แล้วได้แล้วอีได้หินปลุกตื่น เย่เย่เย่ได้หินปลุกตื่น เฮ้ย ไม่เกลือว่ะไม่เกลือว่ะ หินปลุกตื่น ร้อยสี่สิบอ่ะร้อยห้าสิบเราจะได้หินพัฒนามา หินปลุกตื่น กระโดดไปจิงโจ้จิงโจ้ ตูมอีกหนึ่งครั้งชู เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า เราไม่มีหินพัฒนา เฮ้ยเราไม่มีหินพัฒนา โอ้โหจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยต้องกลับไปดูก่อนกลับไปดูก่อน <coughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีหนึ่ง สอง โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวรับก่อนรับก่อน มีอยู่สาม อือหือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับผมไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าผมได้หินพัฒนามาแล้ว หินพัฒนามีอยู่สามว่ะต้องใช้สี่ ขอหินพัฒนา ขอหินพัฒนาเถอะหินพัฒนาตูมมาตูมมา หิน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 โอ้โห หินพัฒนาสิบครั้ง ข้ามกดข้ามไปกดข้ามชุบ ชุบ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  ไอ้ หินพัฒนาเย่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบวะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบ ปลุกตื่นตรงนี้ โอเคโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปปลุกตื่นกัน ไปแล้วครับ